หลักธรรมที่แท้จริงก็คือจิตของเราเองนอกจากนี้แล้วก็ไม่มีหลักธรรมอะไรเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมถึงจะเอาไปจากนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่จิตโดยจิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตจะถึงขนานั้นมันจะยังไม่ใช่ไม่ใช่จิตการที่บอว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละ ยามหมายความถึงส <c oughs> ิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จร <Ja> ิงก so, <know. S 1> mm ็จึงเลิกละการคิดและการอธิบายเสีหมดสิ้นเมื่อนั้นเราอาจอันกลาวได้ว่าครางินจงคำพูดกรดิถูตัดขาดไปแล้วพิดังคิดกระโูกเพื่อขนขึ้นสิ้นจึงแล้วจิตนี้คือสตยยันน้อันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจำอยู่แลในคนทุกคน สัตว์จึงมีความรู้สึกนึกคิดตลกขลิกได้ทั้งหมดก็ดีวิทยาพร้อมทั้งรูปที่สั์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้นไม่มีแตกต่างกันเลยการแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดๆเท่านั้นยอมนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งหรือกลับที่นอกันพูดตามเข้าใจอย่างนี้เอง เราทำให้ผิดทางไปก็ไม่ีอะไรมากมายนะการเข้าใจผิดผดเหล่านี้แหละเราพากันเราพูดไปนอกดูนนกทางความจริงแต่ใ้จริงตัวมีอะไรมากมายนะกพุทธะจิตก็คือพุทธะสิ่งสูงสุด มันยอมรวมสิ่งทุกสิ่งเข้าไว้ในตัวมันทั้งหมดนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในเบื้องสูงลงไปจนกระทั่งถึงสัตว์ประเภทที่ตํำต่อยที่สุดซึ่งเป็นสัตว์ด้วลานยริยกและแมลงต่างๆเป็นที่สุดในเบื้องต่ำสิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นปุถุเท่า,ากันหมด และทุกๆสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับศิลธระนั้นดังนั้นบัดทั้งหลายทั้งพวงได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับศุลรอยู่แล้วตลอดเวลาแต่พวกเราเพียงแต่สาม,มารถทำความเข้าใจในจิตของเราเองนี่ในสิ่งนี้แล้วคนพบธรรมชาติอันแท้จริงของเราเองได้ด้วยความเข้าใจอันนั้นตน,นั้น มันก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราึงเป็นจต้องแสวงหาแม้แั่อย่างใดเลยที่ของเรานั้นถ้าเราทัความสงบอยู่จริงๆเพ่งขาดจากการคิดนึกซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่น้อยที่สุดเสืด้จริงๆตัวด่าของมันไปจะปรากฏออกมาเป็นวามว่างแล้วเราก็จะพบว่ามันเป็นสิ่งที่ี่ิะจากโลก น,นั่กนเมื่อที่อะไรอะไรในที่ไหนไม่ทีจุดเดียวมันไม่ตกล้ลงสู่การบัญญัตกว่าเป็นพวกที่มีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แม้แต่การใดเลยก็เหตุที่ทีนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกไม่ได้โดยทางายตนะเพราะจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของคนเรานั้นมันเป็นขังรือเป็นกัเนย ซึ่งไม่ได้มีใครทั้งไม่เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลย,เลยในการทำปฏิิริยาตอบสนองต่อสิ่งเวล้อมต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปเป็นมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อสะดวกในการพูดเราพูดถึงจิติในานะที่เป็นตัวสติปัญญาแต่ในขณะที่ไม่มีทำการตอบสนองต่อสิ่งแวลาอม คือไม่ได้เป็นตัวสติปัญญาที่ิดนึกหรือสร้างสิ่งต่างๆนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบัญญัติว่ามันเป็นความมีอยู่หรือไม่ใช่ความมีอยู่ยิ่งไปกว่านั้นอีกไหมในขณะที่มันทำหน้าที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาในฐาหน้าที่ตอบสนองปรากฏแห่งความเป็นเหตุหลือผลของกานแยกกันนั้น มันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกมาได้โดยทางอิจตนะตาหูจหมูกลิ้นกายและมโนถว,วานนั่นเองสารับทราบความเป็นจริงคนนี้ระทาความสงบสเงียบสนิดอยู่ในภาวะแห่งความไม่มีอะไรในขณะนั้นพวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งประตูทีเจ้าทั้งหลายโดยแท้จริงดังน,นั้นเราควรเจริญติดสิ่งหยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น